ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อยู่กับไปเท่านั้นเอง เร็วกว่าที่คิด ศาลรัฐธรรมนูญประชุมนัดพิเศษในวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายนนี้ เพื่อพิจารณาคดีวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครบ แปด ปีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วหรือยัง คำวินิจฉัยศาลอาจไม่ได้ระบุวันจุดเริ่มต้นหรือวันครบ แปด ปีในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ แต่จะวินิจฉัยสภาพการบังคับใช้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วันที่ แปด กันยายน หากศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วยังมีประเด็นต้องแสวงหาหลักฐานเพิ่มเติม ก็ยังไม่มีการวินิจฉัยใดๆ แต่หากสิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ก็จบในวันดังกล่าว ประเด็นสำคัญคือคำชี้แจงของพยานสามปากสำคัญที่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว หนึ่งในนั้นคือคำชี้แจงของมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือว่ามีน้ำหนักมาก ในคำชี้แจงของมีชัยฤชุพันธ์ไม่มีใครทราบได้ว่าชี้แจงไปเช่นไร แต่มีการหยิบยกคำพูดของมีชัยฤชุพันธ์ในรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อย วันศุกร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาขยายความ ครั้งนั้น มีชัยฤชุพันธ์กล่าวว่า เมื่อพิจารณาบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่ และให้นำความในมาตรา สองร้อยหกสิบสาม วรรคสาม มาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยโดยอนุโลม การบัญญัติในลักษณะดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า แม้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับ ก็สามารถนับรวมระยะเวลาดังกล่าวรวมกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีระยะเวลาไม่เกิน แปด ปี หากมีชัยฤชุพันธ์ยังยืนกรานความคิดเดิม ก็ไม่เป็นคุณกับพลเอกประยุทธ์ แต่รายงานการประชุมนี้เป็นการรายงานการหารือกันในที่ประชุม ไม่มีการลงมติใดๆ จะนับเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ขณะที่ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อธิบายบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ไว้ว่า วงเล็บหนึ่ง มาตรานี้บัญญัติขึ้นเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารเป็นไปโดยต่อเนื่อง วงเล็บสอง โดยที่คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้มีที่มาแตกต่างจากคณะรัฐมนตรีตามบทหลัก โดยเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา ยี่สิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การให้คณะรัฐมนตรีชุดดังกล่าวเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้จึงต้องยกเว้นไม่นำคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามบางประการที่กำหนดไว้สำหรับรัฐมนตรีในบทหลักมาใช้บังคับแก่รัฐมนตรีในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ด้วยดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่ได้กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบ หมายถึง มีสัญชาติไทยโดยการเกิดมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ไม่เคยหรือเคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองภายในระยะเวลา สาม ปีก่อนวันที่ได้รับการแต่งตั้งและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา แปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหาร ไม่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้พิพากษาหรือตุลาการ อัยการ กรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน หรือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จะเห็นได้ว่าสาระสำคัญในบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ คือการกำหนดให้คณะรัฐมนตรีจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไปตามหลักการความต่อเนื่องในการบริหารราชการแผ่นดิน หลักการนี้นำไปวินิจฉัยประเด็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน แปด ปีได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาคุณสมบัติรัฐมนตรีของรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับที่แตกต่างกันในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงต้องมีข้อยกเว้น ไม่นำคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามบางประการที่กำหนดไว้สำหรับรัฐมนตรีในบทหลักมาใช้บังคับแก่รัฐมนตรีในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ด้วย ครับ นี่คืออีกหนึ่งข้อกฎหมายที่อาจต้องตีความกัน เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าความต่อเนื่องในการบริหารราชการแผ่นดิน การนับความต่อเนื่องในวาระการดำรงตำแหน่งนั้น นับเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร เพราะรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ ระบุถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่ต่างกัน จนต้องมีข้อยกเว้นว่า ห้ามนำมาบังคับใช้ ตุนป๊อปคอร์นไว้เยอะๆเลยครับ รับรองได้ลุ้นกันเหนื่อยแน่ วันนี้ ห้า กันยายน มีสื่อใหญ่เคยติดคุกคดีไปโกงเขา จั่วหัวข่าวในเฟซบุ๊กว่า ด่วน นิพนธ์บุญญามณียื่นหนังสือเลขาธิการครม.ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว เพื่อสู้คดีทุจริตจัดซื้อรถอเนกประสงค์ สมัยนั่งนายกอบจ.สงขลา มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บรรดาแฟนคลับคอมเมนต์กันครื้นเครง ด่าเลวบัดซบไม่ผิดแล้วออกทำไม หนีเหรอ แมนกว่าประยุทธ์อีก คดีแมลงสาบคนดีของสลิ่มไปอีกคนแล้ว แล้วแต่จะสรรหามาด่าครับ ที่น่าตกใจคือ นี่คือคอมเมนต์ของผู้ติดตาม คนที่บอกว่าตัวเองคือสื่อสารมวลชน ที่ออกจากคุกจากคดีโกงก่อนกำหนด และไม่เคยขอโทษสังคมถึงความผิดที่ก่อขึ้น คดีคอร์รัปชันมันร้ายแรงครับ ถ้าผู้คนในสังคมยังไม่ตระหนัก วันข้างหน้ามันมีแต่ชิบหาย อ่านจั่วหัวของสื่อรายนี้ หากไม่รู้รายละเอียด ทุกคนจะเชื่อตามว่า นิพนธ์บุญญามณีทุจริตจัดซื้อรถอเนกประสงค์ สมัยนั่งนายกอบจ.สงขลา โดยส่วนตัวไม่ได้ชื่นชอบนิพนธ์บุญญามณีเป็นพิเศษอะไรครับ เพราะเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากคนสงขลาหาดใหญ่ไม่เป็นบวกสักเท่าไหร่ แต่กรณีนี้มีความเข้าใจในข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนกันเยอะพอควร เพราะมันมีคดีที่ซ้อนคดีอยู่ หากไม่ทำความเข้าใจก็พากันเข้ารกเข้าพงได้ ก่อนอื่นต้องชื่นชมในสปิริตทางการเมืองของนิพนธ์บุญญามณีที่ลุกจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ จากกรณีปปชชี้มูลผิดสมัยเป็นนายกอบจสงขลา ละเว้นไม่เบิกจ่ายเงินค่าซ่อมรถบำรุงทางสองคัน ห้าสิบล้านบาท ส่วนเรื่องทุจริตเป็นอีกกรณี เป็นการฮั้วประมูลรถบำรุงทางสองคัน ห้าสิบล้านบาท ที่ว่านี้โดยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าออกหมายจับ บริษัทที่ร่วมฮั้วประมูลจนเจ้าของและพนักงานพากันหนีไปต่างประเทศเกือบหมดแล้ว นิพนธ์บุญญามณีก็อ้างว่าเขาฮั้วประมูลกันตัวเองก็ไม่จ่าย เรื่องคร่าวๆมันเป็นแบบนั้น ไม่ใช่นิพนธ์บุญญามณีไปทุจริตฮั้วประมูล ก็จับตาดูครับ มีสองกรณีใหญ่รออยู่ ผลจะออกมาอย่างไร ให้จบที่ศาล อย่าจบบนถนน เพราะโรคแทรกซ้อนมันเยอะ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ